สวัสดีครับ ผมสุชาติ จันทรานาคราช รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และเป็นประธานสายงานแรงงานปี 2563 ถึง 2565 บทบาทหน้าที่ของสายงานนะครับก่อนอื่นผมต้องเรียนนะครับว่าแรงงานเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจไทย ทั้งในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตรและภาคบริการ แล้วก็แรงงานก็เป็นหนึ่งในปัจจัยและต้นทุนของการประกอบธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิต ซึ่งเป็นสมาชิกของ สภาอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมนะครับยังคงมุ่งมั่นนะครับที่จะผลักดันเรื่องของการพัฒนาทักษะแรงงาน ให้มีคุณภาพเป็น Skill Labor สอดคล้องและต้องตรงกับความต้องการในแต่ละสาขาอุตสาหกรรม อีกทั้งให้เกิดความสมดุลนะครับระหว่างความต้องการแรงงานคือ demand แล้วก็กำลังแรงงานก็คือ supply แล้วก็เพื่อแก้ไขปัญหาทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ เรายังผลักดันนะครับมาตรการต่างๆนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ และจากสถานการณ์โควิด -19 ทั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้ประกอบการยังคงสามารถดำเนินธุรกิจต่อไป และแรงงานก็ยังมีงานทำต่อไปครับ สภามีส่วนร่วมนะครับในการแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็เสนอมุมมองของภาคเอกชนต่อภาครัฐนะครับ ในการกำหนดนโยบาย แล้วก็ออกกฎหมายด้านแรงงาน เพื่อศึกษาผลกระทบในการใช้กฎหมายแรงงาน เสนอแก้ไขนะครับ และปรับปรุงนะครับ เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายแรงงานมีประสิทธิภาพ และก็เป็นประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรม อีกทั้งเราเผยแพร่นะครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้กับผู้ประกอบการและสมาชิกของสภาอุตสาหกรรม เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถรู้ทันต่อความเคลื่อนไหว และสถานการณ์ด้านแรงงาน สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากข้อมูลต่างๆนี้ในการวางแผนธุรกิจ และบริหารจัดการด้านแรงงาน ให้มีประสิทธิภาพและลดต้นทุนให้มากที่สุด แผนการดำเนินงานของสายแรงงานมีในระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ทางสายแรงงานนะครับได้มีโอกาสได้พบผู้บริหารระดับสูง ของกระทรวงแรงงานนะครับ ตั้งแต่รัฐมนตรีลงมานะครับ ในการที่จะหารือในประเด็นต่างๆ อาทิเช่นนะครับ การสนับสนุนการพัฒนาประสิทธิภาพแรงงานของประเทศอย่างจริงจัง และก็ผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับ ผลักดันมาตรการเพื่อส่งเสริมและรักษาการจ้างงาน เช่น การส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุนะครับ การส่งเสริมการจ้างงานคนงานพิการ และการจ้างงานเป็นรายชั่วโมง อีกทั้งเรามีการ วิเคราะห์แนวโน้มนะครับ ความต้องการการจ้างแรงงานในภาคอุตสาหกรรม และสร้างความสมดุลด้านแรงงาน คืออุปสงค์และอุปทานนะครับ เราได้เข้าร่วมที่จะเป็นหน่วยงานพันธมิตร กับ หน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะเชื่อมโยงฐานข้อมูล Big Data นะครับ เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการด้านแรงงานให้อย่างมีประสิทธิภาพ เราให้บริการสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมนะครับในด้านต่างๆ เช่น ขยายโอกาสและช่องทางให้แก่สมาชิกในการสรรหาแรงงานให้ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรม ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และก็ jobtopgun เรายังให้คำปรึกษานะครับ ด้านการบริหารแรงงาน และกฎหมายแรงงาน เผยแพร่องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับ จะเป็นกฎหมายแรงงาน จะเป็นประกาศกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับด้านแรงงาน จะเป็นคำพิพากษาฎีกา แล้วก็จะเป็นสถิติทางด้านแรงงาน โดยเผยแพร่ ผ่านช่องทางต่างๆนะครับ เป็น www นะครับ ftijob.com Facebook นะครับ FTI Job Labor นะครับ FTIKM ทั้งนี้ก็เพื่อให้สมาชิกนะครับสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับ ไปใช้ในการบริหารจัดการในองค์กรให้มีประสิทธิภาพต่อไป